สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ในครั้งนี้มอง outlook ระหว่างวันที่ 25 จนถึง 29 พฤศจิกายนนะคะ 2556 นะคะ ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยก็คิดว่ายังคงให้น้ำหนักกับปัจจัยภายในเป็นหลักเช่นเดิมนะคะ ก็คงเน้นเรื่องของการเมืองแล้วก็พัฒนาการของการชุมนุมนะคะ ถึงแม้ว่าจะผ่านพ้นประเด็นสำคัญไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะ ที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำตัดสินออกมานะคะ ในเรื่องของที่มาของสวจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ ถึงผลจะออกมา ไม่ได้ดูเลวร้ายมากเท่าที่เราคาด แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลทำให้ตัวการชุมนุมของกลุ่มผู้ที่ต่อต้านรัฐบาลเนี่ยจบสิ้นไปนะคะ ก็มองว่ายังคงต้องตามดูพัฒนาการ เพราะว่าเป้าหมายของทางกลุ่มที่ต่อต้านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตั้งไว้ชัดเจนนะคะ ว่าจะขับไล่รัฐบาลให้ได้ภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้น สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือน เพราะฉะนั้นก็คงจะมีความร้อนแรงมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยจากภายในถือว่าค่อนข้างที่จะกดดันภาพรวมนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของการชุมนุมแล้วสัปดาห์นี้ก็ยังมีเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ ต้องเรียกได้ว่าคงจะร้อนแรงทั้งในแล้วก็นอกสภาทีเดียวนะคะ ประเด็นต่างๆคงถูกหยิบยกขึ้นมามากขึ้นนะคะ ทั้งในสองส่วน เพราะฉะนั้นก็ มองว่าตลาดก็อาจจะมีแรงกดดันเป็นความเสี่ยงทางลงอยู่นะคะ ในขณะเดียวกันตัวปัจจัยภายนอกเองเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงนี้เรื่องของความกังวลต่อการปรับลดปริมาณ QE เนี่ยก็กลับเข้ามาอีกระลอกหนึ่งนะคะ หลังจากที่ข้อมูลเศรษฐกิจหลายตัวของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมา ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีกว่าคาดนะคะ ก็อาจจะเริ่มมีความกังวลมากขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้า พิจารณาจากคอมเมนต์ล่าสุดของ ว่าที่ประธานเฟดคนต่อไปนะคะ คือนางเจเน็ตเยเลนเนี่ย ที่เคยกล่าวในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะอิงไปในทางโปรตัวการคงมาตรการ QE เอาไว้นะคะ เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยการแสดงท่าทีของนางเยเลนเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนว่ามีความกังวลต่อการปรับลดตัวมาตรการ QE เร็วจนเกินไปเนี่ยน่าจะส่งผลเสียต่อตัว เศรษฐกิจโดยรวมของสหรัฐมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ถ้ามีมุมมองในเชิงว่าถ้าลดเร็วเกินไปยังเป็นความเสี่ยงเนี่ยเราก็คิดว่าเยเลนน่าจะต้องการหรือว่าเฟดเองเนี่ยต้องการจะใช้เวลาที่ยาวนานมากขึ้นในการตัดสินใจ มองว่า เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรงมากเพียงพอนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการปรับลดปริมาณ QE ถึงแม้ว่าจะเข้ามาสร้างความผันผวนให้กับตลาดในช่วงนี้ แต่เราก็ยังมองว่าความเป็นไปได้ที่จะมีการปรับลดตัวมาตรการ QE ในการประชุมครั้งสุดท้ายของปีนี้ คือในช่วงวันที่ 17 จนถึง 18 ธันวาคมเนี่ยเรายังมองว่าโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยนะคะ มีความเป็นไปได้มากกว่าว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมหรือว่ามีนาคมในปีหน้านะคะ ปัจจัยเล็กๆที่จะเกิดขึ้นในรอบสัปดาห์หน้านะคะก็คือเรื่องของการ effective ของตัวการปรับดัชนี MSCI ซึ่งได้ประกาศหุ้นที่ถูกนำเข้าและถูกตัดออกจากการคำนวณดัชนีไปแล้วนะคะแต่ว่า effective date คือวันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะราคาปิดณวันนั้นก็มองว่าถ้าจะมีการปรับพอร์ตของพวกกองทุนของต่างชาติต่างๆก็อาจจะมีมากขึ้นอาจจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามานะคะสำหรับหุ้นตัวที่ถูกนำเข้าไปแล้วก็อาจจะต้อง มีบางตัวที่ถูกตัดออกไปแล้วก็เผชิญแรงขายทำกำไรนะคะอย่างเช่นMSCI Global Standard เนี่ยหุ้นที่ถูกนำเข้าไปของไทยเนี่ยมี2ตัวนะคะคือตัว BTS แล้วก็ตัว TNB ส่วนตัวที่ ถูกนำเข้าในส่วนของกลุ่มดัชนี Global Small Cap มีค่อนข้างเยอะทีเดียว 15 ตัวนะคะถูกนำเข้าไปคำนวณใหม่ก็คือตัวASP นะคะ CSG CKP นะคะ CGD DRT DSGT KCE MBK McYeon นะคะMK Restaurant Mono นกแอร์นะคะ RS TUF แล้วก็เอราวัณนะคะแล้วในกลุ่มนี้เนี่ยมีหุ้นที่ถูกตัดออกจากการคำนวณตัว Global MSCI Global Small Cap 2 ตัวด้วยกันนะคะคือตัว Mali แล้วก็ตัว TK นะคะเพราะฉะนั้น ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่ง factor ที่เข้ามาสร้างความผันผวนให้กับตลาดนะคะในระหว่างทางเรามองกรอบการเคลื่อนไหวนะคะของสัปดาห์นี้เนี่ยอยู่ที่ แนวรับที่ 1,340 จนถึง 1,320 จุดนะคะในส่วนของแนวต้านเนี่ยมองค่อนข้างจะไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ 1,440 จุดเท่านั้นนะคะ ในแง่ของการลงทุนเนี่ยก็คงต้องเป็น selective เข้ามานะคะในช่วงนี้อาจจะเป็นการรอจังหวะการอ่อนตัวของตลาดเพื่อที่จะทยอยรับหรือว่าสะสมหุ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรามองแนวรับเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะคะระดับประมาณต่ำกว่า 1,360 หรือ 1,340 ลงมาเนี่ยค่อนข้างน่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะมีแรงรับเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะก็น่าจะมีเรื่องของแรงรับของกองทุนเข้ามาช่วยสนับสนุนได้ในระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าน่าสนใจเราก็เลือกหุ้นเข้ามาให้สำหรับ พิจารณานะคะในรอบสัปดาห์นี้นะคะตัวแรกที่เราเลือกเข้ามานะคะก็คือตัวโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ ในกลุ่มโรงพยาบาลเองเราถือว่าก็น่าจะอยู่ในลักษณะค่อนข้างเป็น defensive ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับตัวผลประกอบการเองแล้วบำรุงราษฎร์ออกมาก็ต้องบอกว่าเขาให้ผลประกอบการที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นน่าประทับใจนะคะในไตรมาสที่3เนี่ยประกาศกำไรออกมาจาก Core Business เนี่ยกว่า702ล้านบาทนะคะซึ่งก็เติบโตขึ้นเกือบ 22% Q on Q แล้วก็ 36% Year on Year นะคะ สำหรับงวด9เดือนที่ผ่านมานะคะกำไรสุทธิจาก Core Business เนี่ยก็อยู่ที่ราวๆ 1.9 พันล้านบาทนะคะก็คิดเป็นประมาณ 79.26% นะคะซึ่งก็เป็นผลจากการปรับขึ้นราคานะคะแล้วก็ความรุนแรงของโรคที่มีมากขึ้นจะทำให้ กำไรโตต่อเนื่องแล้วก็มี margin สูงขึ้นด้วยนะคะ สำหรับในแง่ของการขยายธุรกิจของตัวบำรุงราษฎร์เองเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย ตั้งอยู่ที่สุขุมวิทซอย 3 นะคะสำหรับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้มีการเปิดให้บริการ OPD อีกเพิ่มขึ้นอีก 5 ชั้นนะคะแล้วก็ตัว IPD เพิ่มขึ้นอีก 58 ห้องนะคะแล้วก็มี ICU เพิ่มขึ้นอีก 18 เตียงด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลักษณะของการทยอยเปิดเพิ่ม ในช่วงปี 56 ถึง 57 นะคะสำหรับการลงทุนใหม่นั้นเนี่ยก็ จะมีการเตรียมการสร้างโรงพยาบาลแห่งใหม่ขึ้นนะคะบนถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะจะมีการเริ่มก่อสร้างภายในครึ่งปีแรกของปีหน้านะคะในปี 56 เนี่ยทางฝ่ายเรามีการคาดการณ์ตัวกำไรสุทธินะคะอยู่ที่ราว 2.5 พันล้านบาทนะคะหรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ 25% year on year นะคะแล้วก็กำไรสุทธิน่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 2.77 พันล้านบาทนะคะในปี 57 นะคะราคาพื้นฐานปี 57 เนี่ยเรามองที่ 102 บาทนะคะตัวนี้มองน่าสนใจนะคะก็ ให้แนวรับที่ 90 บาทนะคะแนวต้านที่ 95 ตัดขาดทุนที่ 88 บาทสำหรับการเทรดในกรอบระยะสั้นนะคะ ตัวที่ 2 ที่แนะนำเข้ามานะคะคือตัวสหการประมูลนะคะหรือว่าตัว AUCT นะคะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่กำไรสุทธิไตรมาสที่ 3 ออกมาค่อนข้างน่าประทับใจนะคะสูงกว่าคาดนะคะออกมาที่ 17.57 ล้านบาทซึ่งเราคาดไว้เพียงแค่ 11.04 ล้านบาทนะคะซึ่งก็ถือว่าออกมาดีกว่าคาดกว่า 59% ทีเดียวนะคะ ก็คงเป็นผลจากรายได้ของการประมูลที่โตขึ้นได้ค่อนข้างดีนะคะทางฝ่ายเราจึงได้มีการปรับประมาณการนะคะสำหรับปี 56 เนี่ยเพิ่มขึ้น 27.2% นะคะมาที่ 51.16 ล้านบาทนะคะหรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ 50% year on year นะคะ สำหรับกำไรสุทธิในปี 57 เนี่ยจะเติบโตได้ดีนะคะจากจำนวนรถแล้วก็ความสามารถในการรับรถเข้าประมูลที่เพิ่มมากขึ้นนะคะโดยทางบริษัทเองเนี่ย ได้รับประโยชน์จากภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างซบเซานะคะเพราะว่าทำให้มีจำนวนรถที่เข้าสู่การประมูลเพิ่มมากขึ้นนะคะในขณะที่การเพิ่มรอบประมูลแล้วก็การเพิ่มสถานที่ในการจัดเก็บรถเนี่ยได้มีการช่วยสนับสนุนผลประกอบการของบริษัทขึ้นอีกทางหนึ่งด้วยนะคะราคาพื้นฐานของตัว AUCT ในปี 57 เนี่ยเรามองที่ 3.1 บาทต่อหุ้นนะคะอิงบน PE ที่ 25 เท่านะคะกรอบเทรดระยะสั้นๆนะคะแนวรับอยู่ที่ 1.94 บาทนะคะแนวต้านที่ 2.10 บาทจนถึง 2.20 บาทนะคะตัดขาดทุนถ้าหลุดลงมาต่ำกว่าบาท90ค่ะ ตัวสุดท้ายที่แนะนำเข้ามานะคะตัวนี้ก็เราค่อนข้างจะเชียร์มาสม่ำเสมอนะคะคือตัว Asian Phytoceutical นะคะหรือว่า APCO นะคะ ตัวนี้ก็มองว่าตัวผลประกอบการที่ประกาศออกมาไตรมาส 3 ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ เพิ่มขึ้น 48% year on year 1.9% Q on Q นะคะเนื่องจากบริษัทเนี่ยมีรายได้จากการขายสินค้าที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยได้รับอานิสงส์จากการปรับตัวช่องทางการจัดจำหน่ายให้มีความหลากหลายมากขึ้น แล้วก็มีการเพิ่มกิจกรรมทางด้านการขาย แล้วก็การตลาด รวมไปถึงเรื่องของการขยายตลาดจำหน่ายสินค้าไปยังต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ สำหรับแนวโน้มในไตรมาสที่ 4 นะคะ ที่เหลือของปีนี้เนี่ยคาดว่ากำไรเนี่ยจะเติบโตก้าวกระโดดแบบเพิ่มขึ้นเท่าตัวทีเดียวนะคะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวบริษัทเองเนี่ยได้มีการรับรู้รายได้ตรงตามงวดนะคะจากการที่โอนบริษัทย่อยทั้ง 4 เข้ามารวมกับ แอปโก้นะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยจะทำให้ตัวบริษัทเองเนี่ยสามารถรับรู้กำไรได้ตรงตามงวดเวลาจำนวน 15 ล้านบาทนะคะ ซึ่งแต่เดิมนั้นบริษัทจะรับรู้กำไรส่วนนี้เข้ามาช้าไป 1 ไตรมาสนะคะทางฝ่ายเนี่ยยังคงมุมมองเชิงบวกต่อผลประกอบการสุทธินะคะ ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวของแอปโก้นะคะ รวมไปถึงโครงการในอนาคตของบริษัทด้วยนะคะ ตัวราคาพื้นฐานนะคะ เราก็มองไว้สำหรับปี 57 ที่ 15.40 บาทนะคะ ตัวนี้กรอบเทรดระยะสั้นนะคะ เรามองแนวรับที่ 9.90 บาท แล้วก็แนวต้านเนี่ยอยู่ที่ 11 บาทจนถึง 11.40 บาทนะคะตัดขาดทุนที่ 9.70 บาท นั่นคือหุ้น 3 ตัวนะคะที่ทางเรานำเสนอมาสำหรับการเก็งกำไรในระยะสั้นนะคะ จะเห็นว่าหุ้นที่เราเลือกเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเป็นหุ้นที่มีผลประกอบการที่น่าประทับใจในช่วงที่ผ่านมา และแนวโน้มเอาลุกข้างหน้าก็ยังดูค่อนข้างดีในขณะเดียวกันเนี่ยมองว่าเป็นหุ้นที่น่าจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ ก็มองว่าน่าสนใจนักลงทุนสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้นะคะใน Weekly Strategy ของเราจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ